ครับนี่ก็คือพิธีบำเพ็ญบุญกุศลให้กับ คุณยายหนูนะครับ วันนี้เราก็ได้มาที่ บ้านอาจารย์บำเพ็ญนะครับ เพื่อบำเพ็ญกุศลให้กับคุณยายนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการ
เราทำอย่างนี้
เรียกว่าอนุโมทนานะครับ หรือว่าให้พรนั่นเองนะครับ หลังจากที่หลวงพ่อท่าน พระภิกษุท่านได้ฉันภัตตาหาร เพลเรียบร้อยแล้วนะครับ
เปิดไปเป็นก่อน มันลูกศิษย์ถูก มันคือลูกศิษย์อะไรกันเป็น
อ่าลูกหลานยายลูกหลานยาย ลูกหลานยายขึ้นมากรวดน้ำหน่อยแล้ว ใครรู้เป็นลูกเป็นหลานเป็นเหลนก็ขึ้นมา ใครไม่รู้ตัวก็ไม่ต้องขึ้น
บริษัทโยม ขายลูกชิ้นแห่งแรก
อ้าวใครเป็นลูกหลานขึ้นมากรวดน้ำให้ยายแล้วใครไม่มาใครใครไม่ขึ้นเดี๋ยวมีคนขึ้นแทนนะ
ในชลบุรี เดี๋ยวลูกหลานลูกหลาน
เล็กสองกำดึงออกมา
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวนะ ต้องวางไว้ที่สูงเอาวางไว้ วางไว้เดี๋ยววางก็ได้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพระ พระต้องซ่อนพระ เอออย่าต้องบังคุมครับ
ไม่ใช่
เป็นสายลมเป็นสายลม พระ
นี่นั่งนี้เนี่ย ทำเลย
อ้าวโยมสงบใจนะพักเดียวนะส่งกระแสจิตไปให้โยมที่ลงรับไปแล้วพระก็จะส่ง กระแสจิตไปให้โยม ที่จากไปแล้วก็ไปสู่สวงสวรรค์ต่อไป
อ้าวไหว้ยายพร้อมๆกันครับ
อนิจ
จาวัตสังขารังอุปาทวยธรรมิโน อุปาจิตวานิโรธันติเตสังอุปัสโมสุโข อานิจจาวั ตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาจิตวานิโรชันติเตสังอุปัสโมสุโข อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาจิตวานิโรชันติเตสังอุปัสโมสุโข
ลูกหลานมาเลยลูกหลานเข้าประเคนของ
เปียกเปียกวันเอาพระของนั้นทีเดี๋ยวถวาย
เอาลูกหลานมานั่งทีละคนเลย
อ่ะที่มาที่
มามามาเข้ามา
หัวหัวมาแล้ว
นั่งเลย จองเดี๋ยวเราไปเคนของ
ยืนได้ครับยืนได้ครับ ไม่ต้องนั่งครับยืนยืนได้ครับหลวงพ่ออนุญาตครับ หลวงพ่อท่านอนุญาตครับไม่เป็นไร
เดี๋ยวหลายคนหลายคน
ของนี้เปล่าที่ยืนที่ยืนได้
ของของนู้นของนู้นอยู่หน้าบ้าน
โยม นั่งได้ไปนั่งไม่ยอม
เออเฉยเฉยเฉย ตีเข้ามาตีตีเข้ามาก่อนผมว่าก่อนอยู่อยู่ไปอยู่ร่วมกันไป อยู่ร่วมกันอยู่ร่วมกัน
ตรงนี้ก็ได้ครับ
ก่อน ไม่เป็นไรอยู่
ได้ยัง
ก่อน ก่อนถวายกระตุกเลยร่วมกัน
เชิญครับเชิญครับ
อ่านี่นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่ง
ถวายอะไรก่อน
เอาเอาโอเค
ครับพร้อมแล้วเชิญครับ
อ่าดอกไม้เหลือไหมเหลือไหมเหลือผักตรงนี้
อันนี้สมเด็จวัดระฆังนะครับ
โอ้
สมเด็จวัดระฆังนะ เป็นเจ็ดชั้นแต่วัดระฆังนะครับ เจ็ดชั้นบ้างสามชั้น
ถวายหลวงพ่อด้วยนะครับวัดระฆัง ครับเมื่อกี้แจกแจกผู้ร่วมงานแล้วนะครับ
ท่านหลวงพ่อโตอ่ะ ร้อยห้าสิบกว่าปีฮะ ครับ ชั้นสองหน้าเลย ครับ
จับพีก็หยุดนะจับพีแล้วก็
อันนี้อันนี้เป็นของวัดระฆังฮะ
นี่ครับ เมื่อสักครู่แจกผู้ร่วมงานตอนนี้ถวายหลวงพ่อนะครับถวายพระ
ยะถาวาริวะหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมังขิปะเมวะสมิจตุ สัพเพปเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถา
สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี ที ขายุโกภวะสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี ทีขายุโกภวะสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขี ทีขายุโกภวัตวิวัฒนติ ริสเนจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขัง ภาลัง ยันจัก
โก ทักขินาทินนาสังฆามิสุปฏิ หิตาทีคารตังหิตายาสถานะโสอุปกาปติโสยาติธรรมโมจะยังทิทัสสิโตเปตานะปุช จะกตาอุลาลาพลัญจะภิกขุนมนุปทินังตุมเหหิปุญญังปัสสุตังอนัปปกันติ สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนังตินังรัตนานังอานุภาเวนะจตุราสีติสหัสสธัมมขันธานุภาเวนะปิฎกตยานุภาเวนะชินสาวกานุภาเวนะสัพเพเตโรคาสัพเพเตพยาสัพเพเตอันตรายาสัพเพเตอุปัตถวาสัพเพเตอวมิตาสัพเพเตอวมังคลาวินาศสันตุอายุวัตโกธนวัตโกสิริวัตโกยสวัตโกภรวัตโกวันวัตโกสุขวัตโกโหตุสัพพทาทุกขโรคพยาเวลาโสกาสัตตุจุปัตตวาอเนกาอันตรายาปิรินาสันตุจเตชะสาชยเสติทนังราปังโสติภาพยังสุขังพลังสิริอายุตวันโนจะโพคังพุทธิจยสวาสตวัสสาจะอายุจะทีวติติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสตาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสตาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสตาโสติภวันตุเต
ให้ผมทั้งหมดก่อนนะ